สวัสดีครับ ผมนายนคร บุญทศ รหัสนิสิต 54011227009 จะมาพูดเพื่อให้ความรู้เรื่องมลภาวะของเสียง สวัสดีครับท่านผู้ชม ปัจจุบันนี้สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติของเราหลายอย่างกำลังถูกทำให้อยู่ในสภาพเป็นพิษ หรือเรียกกันว่ามลภาวะของสิ่งแวดล้อม ซึ่งหมายถึงสภาพของสิ่งแวดล้อมที่มีพิษเจือปนอยู่มาก จนถึงขีดที่สามารถเป็นอันตรายต่อร่างกายเรา หรือสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ได้แก่ มลภาวะของน้ำ มลภาวะของอากาศ มลภาวะของเสียง มลภาวะของดิน เป็นต้น เรื่องของมลภาวะของสิ่งแวดล้อมนี้ ทางรายการเราได้นำเล่าให้ท่านผู้ชมได้ชมไปบ้างแล้วในบางเรื่อง สำหรับเรื่องที่จะคุยกับท่านในขณะนี้คือ มลภาวะของเสียง คำว่ามลภาวะของเสียงหมายถึง สภาพของเสียงที่มีพิษ อันเนื่องมาจากมีความดังเกินที่หูจะทนได้ ซึ่งอาจทำให้อวัยวะ และประสาทรับฟังเสียงของเรามีอาการผิดปกติ เสียงที่ดังติดต่อกันเป็นเวลานาน แม้ว่าจะดังไม่มากนัก ก็อาจทำให้ผู้ฟังรู้สึกหนวกหูและอารมณ์หงุดหงิดได้ สภาพเช่นนี้ก็กล่าวได้ว่ามีมลภาวะของเสียงเกิดขึ้น มลภาวะของเสียงมีผลทำให้ประสาทรับฟังเสียงของเราถูกรบกวนจนเกิดอาการผิดปกติ เช่น หูตึงหรือหูหนวกได้ ขณะที่เรารับฟังเสียงที่มีสภาพเช่นนี้ มักจะทำให้เกิดอาการหงุดหงิด เช่น ที่บ่นกันว่าหนวกหูเป็นต้น สิ่งแวดล้อมในสมัยก่อนมักจะได้ยินเสียงนกร้อง เสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้ใบหญ้า เสียงล้อของเกวียนที่เสียดสีกับเพลง เสียงเหล่านี้น่าฟังมีความไพเราะและไม่ดังเกินไป แต่ปัจจุบันสิ่งแวดล้อมได้รอบตัวเราเปลี่ยนไปมาก มียวดยานพาหนะที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ เช่น รถยนต์ มอเตอร์ไซค์ เรือยนต์ เป็นต้น มีโรงงานอุตสาหกรรมที่เปิดเครื่องอึกทึกของเครื่องจักร บ้านเรือน อาคารบางแห่งที่เปิดเสียงเครื่องขยายเสียง วิทยุและโทรทัศน์ ดังเกินความจำเป็น เป็นต้น เสียงที่เราได้ยินได้ฟังในปัจจุบันนี้ จะเป็นเสียงอึกทึกไม่น่าฟัง และดังรบกวนประสาท ซึ่งเป็นเสียงที่ มีสภาพเป็นพิษ จึงกล่าวได้ว่าปัจจุบันนี้มนุษย์เรากำลังได้รับอันตรายจากมลภาวะของสิ่งแวดล้อมที่หลีกเลี่ยงได้ยากอย่างหนึ่ง คือมลภาวะของเสียง เป็นเรื่องของทุก และเป็นเรื่องที่ทุกคนควรทราบ โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในเมือง ทั้งนี้เพื่อจะให้หาทางหลีกเลี่ยง ป้องกัน และแก้ไขปัญหา มลภาวะของเสียง หรือลดปัญหานี้ให้น้อยลง ในทางวิทยาศาสตร์ถือว่าเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุและอากาศ เสียงจะเดินทางไปถึงหู ของผู้ฟังโดย มีอากาศกั้นอยู่ระหว่าง หูกับต้นกำเนิดเสียง นั่นก็หมายความว่าเสียงเดินทางผ่านสุญญากาศไม่ได้ ภายในหูของเรามีอวัยวะการรับสั่นสะเทือน และมีระบบประสาทที่จะแปลความหมายของการสั่นสะเทือนเป็นเสียงต่างๆ อวัยวะ รับฟังการสั่นสะเทือนชิ้นแรกภายในหูของเราคือแก้วหู ซึ่งมีลักษณะเป็นเยื่อบางๆ ปิดรูหูคล้ายกับหนังกองขึงตึง เมื่อต้นกำเนิดเสียงสั่นสะเทือน คลื่นการสั่นสะเทือนจะส่งผ่าน มากับอากาศเข้าไปในรูหู และทำให้แก้วหูสั่นสะเทือน อำนาจการสั่นสะเทือนนี้จะถูกส่งต่อยังอวัยวะชิ้นอื่นๆ ภายในหูส่วนกลาง และส่งไปยังประสาทรับฟังเสียง เสียงที่ดังมาก แก้วหูก็มีช่วงที่กว้างมาก ระดับเสียงที่สูงมาก แก้วหูก็จะสั่นด้วยความถี่มาก นั่นก็หมายความว่าเสียงที่ดังและมีระดับเสียงที่สูงมาก แก้วหูก็จะทำงานหนักที่สุด ท่านผู้ชมครับ ลองนึกดูสิครับว่าขณะที่ท่านได้ยินเสียงอึกทึกอยู่เป็นเวลานาน แก้วหูของท่านคงจะสั่นด้วยความรุนแรงเป็นเวลานาน ประสาทรับฟังเสียง ที่ก็ต้องถูกกระตุ้นอย่างรุนแรงอยู่ตลอดเวลา ในสภาพเช่นนี้จะรู้สึกอย่างไร ท่านจะต้องมีอารมณ์หงุดหงิดแน่นอน และถ้าท่านอยู่ในสิ่งแวดล้อมนี้อาจทำให้ หูตึง คือเคยชินกับเสียงดังมากๆ เมื่อใครจะพูดด้วยก็ต้องพูดเสียงดังๆจึงจะได้ยิน นอกจากนี้อาจทำให้ หูของท่านผิดปกติไป และอาจถึงอาการหนวกหูได้ในที่สุด การสั่นสะเทือนที่มีช่วงที่กว้างมาก และจะเกิดเสียงที่ดังมาก แต่ถ้าเราอยู่ไกลจากต้นกำเนิดเสียง จะได้ยินเสียงที่มีความดังน้อยลง ดังนั้นในการกำหนดความดังของเสียง จึงพิจารณาในรูปแบบความเข้มของเสียงที่หูได้รับ ซึ่งอยู่กับพลังงานของเสียงที่มาถึงหู และกำหนดเป็นมาตรฐานของความ ดังนี้มาเช่น เสียงที่เบาที่สุดหูคนปกติสามารถได้ยินกำหนด ให้มีความดัง 0 เดซิเบล เสียงเปิดหนังสือพิมพ์มีความดัง 30 เดซิเบล เสียงพูดธรรมดามีความดัง 60 เดซิเบล เสียงบนถนนที่มียวดยานพาหนะ มีเสียงบนถนนที่มีการจราจรหนาแน่นมีความดัง 80 เดซิเบล เสียงเครื่องจักรในโรงพิมพ์มีความดัง 100 เดซิเบล เสียงฟ้าร้อง เสียงเครื่องบินไอพ่น ขณะขึ้นจากสนามบินมีความดัง 110 เดซิเบล และเสียงที่ดังที่สุดที่หูจะทนได้ 120 เดซิเบล เป็นต้น ตามข้อกำหนดขององค์การอนามัยโลกระบุไว้ว่า เสียงที่ปลอดภัยต่อระบบการฟังของเรา ควรมีความดังไม่เกิน 85 เดซิเบล เมื่อได้ยินวันละ 8 ชั่วโมง ความดังของเสียงที่มากกว่านี้ถือว่าสภาพเสียงเป็นพิษ ซึ่งอาจมีผลให้หูผิดปกติ ท่านผู้ชมเคยได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ที่ท่อไอเสียแตกไหมครับ เสียงเกิดขึ้นนั้นมีความดังอยู่ในขณะสภาพเสียงเป็นพิษ ซึ่งสามารถทำอันตรายต่อหูของท่านได้ การแก้ไขมลภาวะของเสียงเป็นพิษอาจทำได้ดังนี้ คือจะต้องกำหนดต้นกำเนิดเสียงอึกทึกนี้หมดไป และอีกวิธีหนึ่งคือ หลีกเลี่ยงไม่อยู่ใกล้กับบริเวณที่มีมลภาวะของเสียง การกำหนดต้นกำเนิดเสียงนั้นอึกทึกนั้น ทำได้โดยผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง กับการเสียงพยายามลดความดังของเสียงให้หมดน้อยลง เช่น รถยนต์ที่ท่อไอเสียแตกก็ควรเปลี่ยนใหม่ทันที โดยไม่ปล่อยให้เสียงรบกวนชาวบ้าน ผู้ขับขี่ รถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ควร เร่งความเร็วให้มากนัก เมื่อผ่าน ย่านชุมชน อย่างไรก็ดี การใช้แผ่นกั้นเสียง หรือที่เรียกกันว่า Acoustic Board ซึ่งเป็นสัญลักษณ์คล้ายกระดาษชานอ้อย ซึ่งเต็มไปด้วยรูที่ไม่ทะลุอยู่ด้านหน้า แผ่นกั้นเสียงนี้จะดูดกลืนพลังของเสียงให้น้อยลง ดังนั้นเมื่อนำมากั้นผนังห้องด้านที่กำหนดเสียงอยู่ จะทำให้ความดังของเสียงที่ถูก หูของเราลดน้อยลงไปได้บ้าง เรื่องของมลภาวะของเสียงที่คุยกับท่านผู้ชมในวันนี้ จะขอจบลงแค่นี้ หวังว่าท่านคงไม่ได้เปิดโทรทัศน์ดังเกินความจำเป็น ซึ่งจะเป็นการช่วยลดมลภาวะของเสียงให้กับสิ่งแวดล้อมด้วย ขอบคุณครับ